สวัสดีครับพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับสาระดีๆเกี่ยวเรื่องของความเชื่อนะครับกับช่องเชื่อนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อจะได้ มีคลิปนะครับสาระดีๆแบบนี้มาฝากกันนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่น้องที่อยากให้เราทำคลิปอะไร นะครับรู้เรื่องอยากทราบเรื่องอะไรนะครับที่เป็นเรื่องความเชื่อทุกแนวทุกอย่างนะครับสามารถคอมเมนต์นะครับ แจ้งมาได้นะครับเดี๋ยวทางเราจะพยายามทำคลิปออกมาให้สาระ ให้ ความรู้กันนะครับอย่างที่บอกครับเรื่องความเชื่อนั้นเป็นเรื่องของสิทธิส่วนบุคคลนะครับคุณจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ทุกคลิปนะครับในช่องนี้นะครับเราเป็นเพียงผู้นำเสนอนะครับส่วนการตัดสินใจเป็นของท่านนะครับวันนี้ มานำเสนอเรื่องของ น้ำมนต์นะครับ ขลังศักดิ์สิทธิ์หรืองมงายนะครับชื่อเรื่องอย่างนี้เลยละกันนะครับเนื่องจากช่วงนี้มี กระแสนะครับค่อนข้างที่จะเยอะเกี่ยวกับ พระสงฆ์นะครับ บางรูปนะครับที่มีการ ใช้ น้ำมนต์เป็นสื่อนะครับในการทำพิธีกรรมแล้วก็ ถูก เรียกว่าตรวจสอบแล้วก็ มีบางช่องเนี่ยก็บางสำนักข่าวเนี่ยก็ เอามาวิเคราะห์กันนะครับวันนี้ก็เป็นอีก มุมมองหนึ่งแล้วกันนะครับไม่ได้สรุปฟันธงนะครับก็เป็นอีกข้อมูลหนึ่งนะครับเรื่องของน้ำมนต์นะครับน้ำมนต์ ขลังศักดิ์สิทธิ์หรือว่างมงายนะครับ มา เริ่มกันที่ว่า กำเนิดน้ำมนต์เนี่ยมันมีมานานหรือยังนะครับน้ำมนต์นี่เป็นสิ่งที่มี การแพร่หลายอยู่ในหลายๆศาสนานะครับไม่ใช่แค่ในศาสนา พุทธนะที่เราเห็นพระสงฆ์รดน้ำมนต์นะครับ ก็จะมีในศาสนาอื่นด้วยนะครับศาสนาคริสต์เองนะครับ ถือไม้กางเขนทำน้ำมนต์ก็มีนะครับศาสนาพราหมณ์เองก็มี ในศาสนาพราหมณ์เนี่ยมีความเชื่อเรื่องของแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับคือน้ำเนี่ยมันมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ทาง ศาสนาพราหมณ์เนี่ยเขาเชื่อว่าแม่น้ำคงคาเนี่ย ไหลมาจากสวรรค์นะครับผ่านเศียรของเทพมหาเทพก็คือพระศิวะเนี่ยทำให้ น้ำเนี่ย มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับกลายเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับมีฤทธิ์มีอำนาจสามารถที่จะ ล้างบาปได้อันนี้คือความเชื่อของศาสนาพราหมณ์นะครับ อาบแล้วก็จะทำให้เรียกว่าล้างสิ่งที่ไม่ดีมลทินต่างๆบาป ต่างๆชำระออกไปนะครับแต่ในทางศาสนาพุทธเนี่ยจุดสำคัญนะครับ ไม่ได้อยู่ที่ น้ำมนต์นะครับ ในทางศาสนาพุทธนะครับเรา มี พุทธประวัติหรือว่ามีในพระไตรปิฎกซึ่งเป็นตำราคัมภีร์ของศาสนา ที่กล่าวถึงเรื่องของการทำน้ำมนต์ไว้ ขับไล่โรคระบาดนะครับที่เมืองไผ่สาลีซึ่งก็จะมีบทสวดที่ทำน้ำมนต์แล้วก็ประพรม น้ำพุทธมนต์เนี่ยนะครับเรียกว่าบทสวดนี้ว่าพระรัตนสูตรนะครับ ก็เดี๋ยววันหลังเราจะทำคลิปเจาะลึกในส่วนของรัตนสูตรแล้วก็ประวัติที่มานะครับว่ามีเนื้อหามีอะไรยังไงนะครับวันนี้เอาคร่าวๆว่าศาสนาพุทธเนี่ยจุดสำคัญเราเน้นเรื่องของ คุณงามความดีการทำดีได้ดีนะครับ แล้ว <coughs> เรื่องน้ำมนต์เนี่ยก็จริงๆก็ไม่ใช่หลักคำสอนของพุทธโดยตรง เพราะว่าประวัติความเป็นมาของการทำน้ำมนต์นั้น หรือว่ารัตนสูตรที่ว่าเนี่ยก็ได้รับอิทธิพลนะครับมาจาก ในส่วนของศาสนา ก่อนหน้าคือศาสนาพราหมณ์นะครับ <coughs> แต่ว่า ทำแล้วเนี่ยนะครับมันมีผลในเรื่องของ กำลังใจขวัญและกำลังใจทำให้เกิดความสบายใจนะครับทางจิตวิทยาก็ถือว่ามีผลเหมือนกันนะครับเป็นด้าน จิตใจนะครับเป็นด้านบวกนะครับ ทางอาจารย์สุชีพปุญญานุภาพซึ่งเป็น ปราชญ์คนหนึ่งนะครับอธิบายว่าหลักฐานเกี่ยวกับการเรื่องของการทำน้ำมนต์ของพุทธศาสนาเนี่ยมีปรากฏจริงนะครับในคัมภีร์ชั้นอรรถกถา <coughs> ที่แต่งขึ้นนะครับ ที่เขียนขึ้นภายหลังที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วประมาณ 1,000 ปีนะครับ ส่วนในพระไตรปิฎกนั้นไม่มีคำสอนเรื่องของการทำและใช้น้ำพระพุทธมนต์อันนี้ก็เป็นความเห็นนะครับของปราชญ์หรือว่านักวิชาการนะครับซึ่งเราก็เกิดไม่ทันเนาะเราก็เลือกเอาแล้วกันนะครับว่าเราจะเชื่อ ท่านไหนแล้วก็เป็นยังไงวันนี้ผมเอามา พูดให้ฟังนะครับ ประเด็นที่ว่าน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์จริงหรือไม่นะอาจารย์สุชีพอธิบายว่าพุทธศาสนานะครับได้รับเอาคตินะครับเรื่องของการอาบน้ำล้างบาป ในแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาพราหมณ์มาใช้แต่ว่าไม่ได้ลงไปอาบในแม่น้ำนะครับเหมือนพราหมณ์แต่เอาน้ำเนี่ยมาใส่ หม้อน้ำมนต์หรือว่ามาใส่ในบาตรแล้วก็ ทำการสวดนะครับอาราธนา เจริญพระพุทธมนต์นะครับ ทำพิธีเรียกว่าปลุกเสกอะไรประมาณนั้นให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ สามารถป้องกันพยานอันตรายต่างๆได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นความเชื่อเนาะ แต่ถึงอย่างนั้นนะครับน้ำมนต์ก็ไม่สามารถที่จะทำให้คน ดี กลายเป็นคนชั่วหรือคนชั่วกลายเป็นคนดีคือ ดีชั่วเป็นเรื่องของการกระทำหรือเรื่องของกรรมนะครับส่วนน้ำมนต์อาจจะช่วยได้ในเรื่องของจิตใจ คือช่วยให้ รู้สึกสบายใจปลอดโปร่งซึ่งก็เป็นผลเรื่องของจิตวิทยานะครับ อันนี้ก็ การทำน้ำมนต์เนี่ยแบบดั้งเดิมเลยเนี่ยเป็นพิธีกรรมของศาสนาพราหมณ์นะครับ เป็นส่วนหนึ่งของการสวดพระปริตรพุทธศาสนาก็รับเอาแนวคิดนี้มานะครับเรื่องของปริตรเนี่ยมาจากศาสนาพราหมณ์ซึ่งอยู่ในคัมภีร์ อาถรรพ์เวทนะครับโดยนำมาดัดแปลงแก้ไขเข้ากับหลักของพุทธศาสนา ตามประเพณีโบราณเนี่ยถ้าพระสงฆ์สวดพระปริตรที่ไหนก็จะต้องตั้งบาตรหรือว่า หม้อน้ำโดยมีเทียนจุด นะครับติดไว้ในที่นั้นแล้วก็ผูกด้วยด้ายสายสิญจน์โยงมาให้พระสวดเวลา พระทำการสวดพระปริตรนะครับปริตรก็คือบทสวดนะครับก็จะมีหลายบทนะครับ เมื่อพระสงฆ์สวดรัตนสูตรนะครับหรือว่ารัตนปริตรเนี่ยถึงบทที่ว่าขีนังปุรานังพระสงฆ์ที่เป็นหัวหน้าก็จะปลดเทียนมาเวียนปากบาตรแล้วก็หยดขี้ผึ้งลงในน้ำ พอถึงบทว่านิพพันติทีรายถายัมปะทีโปก็จะเอาเทียนเนี่ยจุ่มน้ำในบาตรนะครับ จุ่มลงไปหรือว่าหม้อน้ำเนี่ยจุ่มลงไปนะครับ คือเอาเทียนจุ่มลงไปในบาตรหรือหม้อน้ำนะครับให้เทียนดับให้ไฟดับทันทีแล้วก็ปิดฝาครอบนะครับองค์ประกอบที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับในการทำน้ำมนต์ ก็คือสายสิญจน์ สายสิญจน์ก็คือเป็นด้ายที่ทำ เป็นด้ายขาวๆนะครับที่เป็นฝ้ายนะครับ ขณะทำพิธีพระสงฆ์จะวางวงสายสิญจน์เนี่ยตั้งแต่พระพุทธรูปนะครับ ในฐานะเป็นตัวแทนพระพุทธเจ้าเป็นประธาน ของ พระสงฆ์นะครับผ่านพระสงฆ์ในพิธีจน ทุกรูปนะครับผ่านมือพระสงฆ์มาไล่เรียงไปเรื่อยๆนะครับจนถึงรูปสุดท้าย เมื่อสวดให้ศีลให้พรเสร็จพระรูปสุดท้ายก็จะ ค่อยๆม้วนส่งต่อมาถึงหัวหน้าแถวนะครับสายสิญจน์ที่เข้าพิธีแล้วถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์อันนี้ก็เป็นความเชื่อของชาวบ้านนะครับป้องกันอันตรายโรคภัยไข้เจ็บเป็นสิริมงคล นิยมใช้ผูกข้อมือเด็กหรือว่าผูกข้อมือ รับขวัญ ผู้มาเยือนตามประเพณีของชาวบ้านนะครับ ในแถบ ชนบทนะครับเช่นในพิธีบายศรีสู่ขวัญ ของทางภาคอีสานนะครับก็จะใช้ สายสิญจน์ผูกข้อมือเนี่ย ให้กับผู้ที่เป็นแขกเข้ามาร่วมในพิธีทุกคนนะครับสายสิญจน์ที่ใช้ผูกข้อมือนิยมผูกเป็น3ปมนะครับซึ่งก็ มีความหมายถึง ไตรสรณคมก็คือ พระรัตนตรัยนะครับก็คือพระพุทธพระธรรมแล้วก็พระสงฆ์นะครับ3ปมก็พอดีเลย3อย่างนะครับเรียกว่าไตรสรณคมหรือว่ารัตนตรัยนั่นเองนะครับไตรแปลว่า3นะครับ ส่วนสายสิญจน์ในงานมงคลก็ใช้ด้ายดิบ9เส้นนะครับโดยให้สัมพันธ์เป็น เขาเรียกว่า ปั่นให้เป็นสายเดียวกันนะครับเป็นเส้นเดียวกัน สำหรับคาถาที่ใช้สวดค่านำมาใช้เพื่อความเป็นสิริมงคลหรือว่าป้องกันอันตรายก็เรียกว่า มนต์ หรือว่าพุทธมนต์นะครับ ถ้านำมารดมาอาบ เพื่อขจัดสิ่งไม่ดีมลทินต่างๆเรียกว่าเสกมนต์นะครับซึ่งก็เป็นลักษณะของการ บริกรรมคาถาหรือว่า ปลุกเสกอย่างไรก็ตามคาถาหรือว่าบทสวดมนต์ที่ใช้ในการทำน้ำมนต์นั้นก็จะ จริงๆมันมีความหมายนะครับมันมีความหมายในเชิงของธรรมะนะครับแต่ถ้าเราไม่รู้ความหมายหรือว่า คนฟังหรือคนสวดเองเนี่ย ไม่รู้ความหมายก็ น้ำมนต์อาจจะสำเร็จนะครับ ตามพิธีกรรมตามความเชื่อนะครับ แต่ว่าจะดีกว่าถ้าเกิดเรารู้ความหมายเนาะ นะครับจริงๆมีความหมายนะครับ ถ้าจะดีถ้าจะให้ขลังก็คือทั้งผู้สวดผู้ อยู่ในพิธีควรจะ มีความเข้าใจในบทสวดนะครับแล้วก็ตั้งจิตตั้งใจตั้งมั่นให้เป็นสมาธิในขณะที่อยู่ในพิธี ก็จะทำให้นะครับน้ำพุทธมนต์นั้นมีความ ศักดิ์สิทธิ์มีความดีมีความเป็นมงคลเกิดขึ้นนะครับ ในเรื่องของภาชนะก็สำคัญนะครับภาชนะที่ใส่น้ำมนต์เนี่ยส่วนใหญ่จะใช้บาตรหม้อน้ำหรือว่าใช้ขัน นะครับรองพานบางครั้งก็เอาพานมารองทองเหลืองนะครับพานทองเหลืองหรือว่าเท่าที่หาได้นะ ใช้น้ำประมาณครึ่งหนึ่งครึ่งขันนะครับครึ่งภาชนะแล้วก็เตรียมเทียนทำน้ำมนต์ไว้1เล่มติดไว้ที่ขอบนะครับขันหรือว่าภาชนะที่ใส่น้ำเตรียมใบเงินใบทองใส่ลงในขันน้ำมนต์นะครับถ้าหาไม่ได้ก็ใช้ดอกบัวแทนแต่ไม่ควรใช้ดอกไม้อื่นแทนนะครับส่วนเครื่องประพรม น้ำมนต์นิยมใช้หญ้าคา ที่มัดเป็นกำแล้วก็ ตัดปลายรากทิ้งแล้วก็ยาวประมาณ1ศอกเพราะว่าเชื่อว่าหญ้าคาเนี่ยเป็นหญ้ามงคล ตอนที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ พระองค์ก็ทรงประทับนั่งบนหญ้าคานะครับเรียกว่ารัตนบัลลังก์นะครับซึ่ง ถวายให้โดยโสธิยพราหมณ์นะครับอันนี้ในพระไตรปิฎกมีกล่าวไว้นะครับ ก็เลยเชื่อกันว่าหญ้าคาเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าพระพุทธเจ้าได้นั่งทับแล้วนะครับ แม้แต่ในศาสนาพราหมณ์เองก็ถือว่าหญ้าคาเนี่ยเป็นหญ้ามงคลเช่นกันนะครับโดยเกิดขึ้นเมื่อตอนที่ เทวดากับอสูรเนี่ย แย่งน้ำอมฤตนะครับน้ำอมฤตก็เดี๋ยววันหลังจะทำคลิปอธิบายนะครับกินแล้วเนี่ยจะทำให้ เป็นอมตะไม่ตายนะครับซึ่งก็จะมีพิธีกวนระหว่างเทวดากับอสูรแล้วก็สุดท้ายก็มาแย่งน้ำกันนะครับแย่งน้ำอมฤตกันนะครับ จนทำให้น้ำเนี่ยตกลงไปในโลกมนุษย์แล้วก็เกิด ไปโดนหญ้าคานะครับ ทำให้หญ้าคาเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์เพราะว่า โดนน้ำอมฤตนะครับ ถ้าหาหญ้าคามาทำพิธีไม่ได้ก็ อนุโลมนะครับให้ใช้ใบมะยมแทนนะครับใบมะยมแต่อันนี้เป็นความเชื่อของคนไทยนะครับอันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ การสวดมนต์ทำน้ำพระพุทธมนต์นั้นเป็นที่นิยมนะครับในพิธีกรรมต่างๆทั้งในพิธีราชพิธีหลวงนะครับพิธีหลวงก็พิธีของพระมหากษัตริย์นะครับ แล้วก็มีอิทธิพลต่อสังคมไทย มายาวนานนะครับไม่สามารถปฏิเสธได้แม้ว่าในยุคหลังจะมีพระสงฆ์ แม้ว่ายุคหลังนะครับจะมีพระสงฆ์กลุ่มปฏิรูป ใหม่ๆขึ้นมาเช่นพุทธภิกขุพระปัญญา ภิกขุหรือว่า บางกลุ่มบางสำนักในปัจจุบันเช่นพุทธวจนะออกมาปฏิเสธ โดยมีแนวคิดแนวปฏิบัติที่เน้นหนักไปที่เรื่องของศีลสมาธิปัญญาหรือเรื่องของ การทำความดีนะครับ เรื่องของกรรมกฎแห่งกรรมนะครับแต่ที่แทนที่จะมางมงายหรือมาเชื่อ ในสิ่งที่เป็น ความศักดิ์สิทธิ์ของน้ำมนต์นะครับแต่การทำน้ำมนต์แล้วก็รดน้ำมนต์ก็ยังเป็นที่นิยมนะครับ ของชาวบ้าน ตามชนบทนะครับ แล้วก็อยู่ในพิธีกรรมมายาวนานซึ่งบางครั้งก็เป็นพระสงฆ์กลุ่มปฏิรูปเองนี่แหละที่ชาวบ้านอยากได้ของดีจากท่านแล้วก็ ขอให้ท่านเนี่ย ทำนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ พูดยากนะครับเพราะเป็นเรื่องของความเชื่อนะครับก็ ไม่บังคับกันนะครับสบายใจที่จะทำตรงไหน ถ้าเราเชื่ออะไรก็ทำในสิ่งที่เชื่อแต่ว่าอย่าไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนละกันนะครับ น้ำพุทธมนต์เนี่ยก็ใช้สวด พุทธมนต์นะครับไม่ใช่น้ำพุทธมนต์พระพุทธมนต์หรือคาถาที่ใช้สวดในการทำน้ำพุทธมนต์เนี่ยเรียกว่ารัตนสูตรแล้วก็มีอีกหลายๆคาถาเนี่ย ก็เป็นธรรมะนะครับถ้าแปลออกก็จะเป็นมีแง่คิดมีธรรมะอยู่ในนั้นนะครับ ก็ถ้ามีเวลานะครับเดี๋ยว เร็วๆนี้ผมจะทำคลิปเอามาอธิบายให้ฟังนะครับว่ามีความหมายอย่างไรนะครับ ก็ วันนี้ก็พูดในเรื่องของ ความขลังความศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อนะครับของชาวบ้านนะครับที่สืบทอดกันมานะครับ สำหรับคนที่ยังมีความเชื่อเรื่องของความขลังความศักดิ์สิทธิ์ของน้ำมนต์อยู่นะครับ อย่างน้อยก็ ขอให้ สบายใจแล้วก็ทำจิตใจนะครับให้แจ่มใสนะครับแล้วก็ อาศัยน้ำมนต์เนี่ยนะครับเป็นการให้ขวัญกำลังใจละกันนะครับแล้วก็อย่าไปยึดมั่นยึดติดมากถ้าเราไม่ทำความดี ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองหรือว่าถ้าเรายังทำเหตุเดิมอยู่ก็ อะไรก็ช่วยไม่ได้เนาะ ครับก็แต่ก็มีผลในเรื่องของกำลังใจนะครับ ทำความดีก็ทำนะครับน้ำมนต์ก็รดก็ เอาทุกอย่างละกันเท่าที่ท่านเชื่อแล้วก็พยายามทำแล้วสบายใจแล้วก็ ไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครละกันนะครับก็เป็นอีกเนื้อหาสาระหนึ่งที่เอามาฝากกันวันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับอยากฟังเนื้อหาสาระ ความเชื่อ ดีๆแบบนี้นะครับก็กดติดตามช่องของเราไว้นะครับเชื่อนะครับสั้นๆเลยนะครับช่องเชื่อ search ใน Google นะครับ หรือว่า เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับชื่อช่องยังยาวนิดนึง URL ยังยาวนะครับเพราะว่า เรายังมีผู้ติดตามน้อยอยู่นะครับอยากให้เรามีช่อง ชื่อช่องแบบสั้นๆ URL สั้นๆก็เดี๋ยวต้องมีผู้ติดตามเยอะแล้วก็ไปขอ Google ให้อนุมัตินะครับ ก็ช่วยๆกันหน่อยนะครับกดติดตาม นะครับจะได้ เป็นกำลังใจเป็นความกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยแล้วก็เราจะได้มี URL สั้นๆเนาะไว้ เป็นช่องทางในการ พบปะพูดคุยกันนะครับเม้น แสดงความเห็นกันได้นะครับติชมกันได้ครับยินดีรับฟังทุกความเห็นนะครับใช้คำสุภาพนิดหนึ่งนะครับ ทางเราไม่ได้มี ความต้องการที่จะบังคับใครนะครับแล้วก็ท่านก็อย่าบังคับเรานะครับทุกความเชื่อเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับขอให้ทุกคนเชื่อ ในสิ่งที่เฮ็ดในสิ่งที่เชื่อนะครับ <laughs> ก็คือแต่อย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นนะครับก็ฝากไว้ให้คิดเท่านี้นะครับสวัสดีครับ